สวัสดีสมาชิกช่องส่องเลขทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาลงแนวทางรัฐบาลบนตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ บนตรงๆนะคะ อยู่ในนี้แล้วนะคะ ใครที่เข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์นะคะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี songlek เก้าเก้าเก้า เข้ามาได้เลยนะคะ ใครที่อยากเป็นสมาชิกและติดตามอาจารย์นะคะ อันนี้คือผลงานของงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ อันนี้กลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์ก็จะวงให้นะคะ ก็บนออก เก้าสามห้า นะคะ อาจารย์ก็วงให้ตัวแดงนะคะ เข้า สามห้า บนตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะ อันนี้ถ้าใครอยากได้เลขแนวทางตัวเน้นๆแบบนี้นะคะ ก็เข้ากลุ่ม ไอ ดี สองเลข เก้าเก้าเก้า มาได้เลยนะคะ ในอันนี้งวด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้สมาชิกกดติดตามไว้นะคะ อาจารย์ก็จะมาลงแนวทางเลขให้นะคะ ทุกงวดนะคะ นี่ก็จะเป็นงวดที่ สิบ และ ยี่สิบ แล้วนะคะ ก็ไปซื้อเสี่ยงโชคกันนะคะ ใครชอบตัวไหนก็เล่นตัวนั้น อันนี้บนตรงๆไม่ต้องกลับเลยนะคะ ใครมีเลขในใจอยู่ในนี้ก็เอาไปเล่นได้เลยนะคะ อันนี้เป็นแค่แนวทางนะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็งวดนี้ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะคะ ร่ำรวยนะคะ ถูกหวยมีเงินเข้ากระเป๋ากันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ